วัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทียนมงคลจักรวาล วันนี้อาจารย์เจนมาทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีเมษนะคะ ดูดวงประจำเดือนมีนาคมปีพ.ศ. 2568 ก่อนเข้าไปฟังนะคะ กดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามกดแชร์เข้ากลุ่มนะคะ ขอให้คุณโชคดี ช่วงท้ายอาจารย์จะมีเคล็ดลับในการที่คุณจะใช้ชีวิตอย่างไร หรือจะใช้เครื่องรางอะไรนะคะ ที่เหมาะกับคุณ ดวงชะตาของในชาวราศีเมษนะ คุณจะได้มีการปรับวิธีในการทำงาน มีการปรับโครงสร้างปรับโปรเจกต์งานครั้งยิ่งใหญ่ ใครที่ทำในเรื่องของบริษัทห้างร้านร้านค้าของตนเอง มีการปรับเรื่องพนักงาน ปรับเรื่องให้มันพอกับค่าใช้จ่ายหรืออะไรเรื่องงานแบบว่างานยาวๆ เพราะว่ากำลัง แต่คุณเอาอยู่ คุณเอาอยู่และเป็นช่วงที่คุณ จะเกิดความมั่นคงในเรื่องของแผนงานชีวิตมากยิ่งขึ้น ใครที่ทำธุรกิจ ใครที่เป็นพนักงาน ใครที่รับราชการ ทุกอย่างองค์กรของคุณจะทำให้คุณเสียขวัญมาก่อนหน้านี้นะ แต่บอกเลยว่ามีนาคมคุณราบรื่นนะ แล้วก็ ในเรื่องของการงานให้ระมัดระวัง <laughs> งานมาค่ะ งานเข้าเยอะมาก งานเข้าเยอะมากจึงทำให้คุณนั้นรู้สึกทำไมคะ รู้สึกเหนื่อย รู้สึกอ่อนล้า รู้สึกจะมีความแบบว่า เอ้ย ฉันจะป่วยหรือเปล่า ดูแลสุขภาพกันนิดนึงนะคะ ในชาวราศีเมษนะคะ ดวงชะตาของคุณ งานและเงินก็จะเข้ามา มีงานก็ต้องมีเงิน แต่ในบางคนที่ทำงานประจำ มีงานเยอะเงินไม่เพิ่มขึ้น อาจารย์จะบอกว่าคุณจะมีแผนที่กำลังจะปรับตัวเองนั้นให้มีรายได้ที่2ที่3เข้ามา แต่ถามว่าสำเร็จไหม โอเค ภาระมากรายจ่ายมาก แต่คุณเอาอยู่ ตอนนี้เป็นเรื่องของการปัดกวาดเช็ดถูบ้านเรือนเลย <laughs> ไม่ใช่ไปฝาดบ้านนะ คือปรับกวาดเช็ดถูชีวิตอะ ปรับเปลี่ยนใหม่เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ คุณก็กำลังที่จะวางแผนตัวเองนะคะ หลายๆคนเข้ามาดูดวงแล้วขอแผนชีวิตที่หนูจะดำเนินต่อไปยังไง ผมจะทำไงต่อไปในชีวิต บางคนนี่ใจร้อนมาเลยอาจารย์ออกแน่แล้ว ออกแน่ๆงานออก อาจารย์บอกดวงยังไม่ได้ออก ถ้าออกยุ่งนะ กลายเป็นว่า ศัตรูที่อยู่ในที่ทำงาน ออกซะก่อนอย่างเงี้ย เห็นไหม มันด้วยที่บารมีแล้วก็ได้เช็คดวงก่อนไง ตรงนี้สำคัญ ถ้าใครไม่เคยเจอปัญหา คุณก็จะมองเรื่องการดูดวงชะตามันเป็นเรื่องที่ดูไร้สาระ แต่คนที่มีทางรอดและเขาก็ใช้ชีวิตแบบ คือเขาไม่ได้มีก๊อก2ก๊อก3หรือใครมาสนับสนุน เพราะฉะนั้นตัวเขาเองจะต้องช่วยเหลือตัวเองให้มากที่สุด การดูดวงจึงเป็นการวางแผนชีวิตที่ดี นะคะ อย่าประมาท เรื่องการเงินของในชาวราศีเมษ รายจ่ายมาก และจะมีแบบลักษณะเหมือนผู้ใหญ่กลั่นแกล้งในเรื่องของ การงานการวางแผนอะไรต่างๆยิ่งใครที่อายุน้อยๆและได้ขึ้นตำแหน่งจะโดนอิจฉาตาร้อนหรือมีพลังงานอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้ได้เลยว่าเอ้ยมันมีอิทธิพลอะไรบางอย่างตรงนี้เดี๋ยวช่วงท้ายอาจารย์จะบอกทริคเคล็ดลับนะคะเอาล่ะ เชิญชวน เพื่อนมา ชมช่องนี้กันเยอะๆกดแชร์เข้ากลุ่มนะอย่าลืมนะเดี๋ยวจะมีแนะนำช่วงท้ายในเรื่องของความรักคุณจะมีความรักแบบลับๆที่ไม่สามารถ เปิดเผยได้ ทีนี้รักลับๆมันแปลได้หลายอย่างรักลับๆก็คือมีแฟนอยู่แล้วแต่คุยกับคนอื่นอีกทีหนึ่งแต่อีกเรื่องหนึ่งก็คือ เป็นรักลับๆที่ เจอกันในออนไลน์เจอกันแบบ รักเขาแหละแต่เขาอุปถัมภ์อยู่เอาพูดตรงๆอุปถัมภ์อยู่แต่เขาก็บอกว่าให้อยู่ลับๆเงียบๆมันเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นมันจะมีอะไรที่ปกปิด มันก็เกี่ยวข้องไปถึงว่าคุณมีโอกาสที่จะเสี่ยงในเรื่องของธุรกิจสีเทา ธุรกิจสีเทาเนี่ย เรื่อง หวย เรื่องลอตเตอรี่เนาะเรื่อง อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสีเทาๆหรือการที่ทำออนไลน์ที่ไม่เห็นตัว ในบางคนอยู่สถานะที่หน้าที่การงาน ไม่สามารถที่ออกหน้าจอได้ แต่ยังอยากมีรายได้ก็ทำออนไลน์แบบลับๆตรงนี้ทำได้นะจะได้เงินด้วยมาช่วยเรื่องค่าใช้จ่ายลองไปคิดดูว่าเรา ฉลาดในเรื่องใดอย่างบางคนอาจารย์ยกตัวอย่างเลย ทำงานอยู่ในโรงงานแห่งหนึ่งมีวัตถุดิบที่เหลือโรงงานไม่เอาแล้วกลับมาขายในท้องตลาดได้อันนี้ปราดเปรื่องมากนะคะแล้วก็ในเรื่องของความรัก ความรัก ต้องบอกว่าในชาว ราศีเมษนะคะคนโสดคุณจะเจอแบบ ไปชอบคนที่เขามีเจ้าของแล้วก็ระมัดระวังนิดนึงควบคุมหัวใจตัวเองอะไรให้ดีนะคะแล้วเจอรักที่แบบแปลกๆมาเร็วไปเร็ว อาจารย์มีแฟนแล้ว <laughs> อาจารย์อีกทีเฮ้ยมันหายไปเฉยอย่างเงี้ยก็ดูด้วยรักใครให้รักตัวเองให้มากเพราะชาวราศีเมษเนี่ยเป็นคนที่ถ้ารักใครแล้วจะประมาณว่า แกรักฉันไหมเนี่ย <laughs> ถ้าไม่รักก็คือจบๆไปถ้ารักก็คือไปต่อคือเป็นคนชัดผู้นำอ่ะมันกล้ามันอหังการแต่เราต้องพยายามควบคุม control ตัวเองเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนวิธีใหม่แล้วก็จับ sense ดูเลยตรงหน้าถ้าเพราะตอนนี้ sense คุณจะแม่นมากในช่วงเดือนมีนาคมถ้ามันไม่โอเคปิด job ดีไหม <laughs> ไม่เสียเวลาใครก็แล้วแต่ที่ทำให้เรา toxic เราไม่เอานะ เรื่องสุขภาพคุณจะเครียดเรื่องงานเครียดเรื่องการใช้ชีวิตเครียดเรื่องพลังที่ส่งไปนะคะหรือบางทีงานมากองแล้วแต่ยังไม่ทันเปิดดูเลยเครียดไว้ก่อนไม่ได้ หรือโวยวายพูดไปก่อนไม่ได้สงบเสงี่ยมเจียมตัวไว้เลยต้องใช้คำนี้เพราะดวงคุณกำลังเป็นรอยต่อที่นำไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นจงใช้สติให้มากทำสมาธิให้เยอะจึงมีความสำคัญมากๆนะคะทุกทั้งหลายทั้งปวงมันจะได้กระจายหายไปนะคะแล้วก็ทิ้งท้ายง่ายๆเลยนะคะถ้าแบบ ด้วยตัวเองค่อยๆคิดทีละเรื่อง นะดีไหมหรือจากที่แบบคิดแล้วพูดออกไปเลยเป็นคิดก่อนแล้วก็จดลงกระดาษแล้วก็ดูว่าจะพูดไหมหรือไม่พูดสั่งราศีเดียวเนี่ยแหละค่ะเพราะมันเป็นนักเลงโต <laughs> แล้วก็อันนี้เสริมดวง ทำอย่างไรได้เสริมดวงทำอย่างไรได้อาจารย์แนะนำให้ไหว้บูชาองค์พระพิฆเนศขอพรเรื่องในสติปัญญาและความคิดเพราะท่านเป็นเทพเจ้าแห่งความคิดและขจัดปัดเป่าอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงนะคะเพราะฉะนั้นในชาวราศีเมษบูชาองค์พระพิฆเนศแต่ถ้าใครไม่สะดวกนะคะอาจารย์ครับฝากบูชาองค์พระพิฆเนศปางตัดกรรมปลดหนี้ให้ผมด้วยให้หนูด้วยนะคะบูชาแค่ถาดละ199 บาทอาจารย์จัด ไหว้ให้ไหว้ด้วยตัวเองด้วยนะ ทุกเช้าที่สำนักเทียนมงคลจักรวาลจังหวัดเชียงใหม่ขอพรให้พระพิฆเนศปางตัดกรรมปลดหนี้นั้นช่วยตัดกรรมในอดีตชาติ นะคะให้กับข้าพเจ้าอาจารย์จะสวดให้นะคะให้คุณนั้น เป็นสิ่งที่ดีโบราณจะถือว่าการที่ครูบาอาจารย์ทำดวงให้เนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่เหมือนขึ้นทางด่วนทางลัดน่ะอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นคิดทีละเรื่องค่อยๆทำทีละสเต็ปแล้วจากที่นักเลงโตชนดะก็เป็นสงบเสงี่ยมนิดนึงเอาเถอะเดี๋ยวจะดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ใจเลยนะคะสวัสดีค่ะประมาณนี้จะลก